สวัสดีครับ วันนี้มีแอปมาแนะนำนะครับ แอปนี้ชื่อ hally gragon นะครับ เป็นแอปขุด Bitcoin ใหม่ สำหรับสายฟรีและสายลงทุนสามารถลงทุนได้นะครับ จะมีกองทุนและให้เช่าเครื่องขุด Bitcoin สามารถขุดเหรียญ Bitcoin และเหล็กได้ สามารถถอนได้ขั้นต่ำ ห้าร้อย และฝากเงินขั้นต่ำ สองร้อย นะครับ สำหรับนี้ผมลงทุนและถอนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สำหรับกองทุนนะครับ เราสามารถซื้อได้ ขั้นต่ำ สาม วันถึง หนึ่ง ปีนะครับ ถึงเวลาครบกำหนดกองทุนจะคืนทุนและกำไรให้เรา ส่วนเงินของขวัญสามารถ สามารถซื้อกองทุนไว้แล้วก็ ลงทุนนะครับ ถึงจะถอนได้ ไม่สามารถถอนได้ สามารถเชิญเพื่อนรับเงินรางวัล ได้ สิบ บาทนะครับ ถอนได้เลย แต่ต้องลงทุนก่อน ใครสนใจติดต่อ สมัครลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องขุดมีตั้งแต่ร้อยกว่าถึง ร้อยสองร้อย ขุดวันทุนขั้นต่ำวันละประมาณละเจ็ดบาทนะครับ และสามารถนำเงินสดไปซื้อกองทุน รายวันหรือรายปีได้นะครับ